Three little kittens still no opening eyes. They always sleep all day long. They were born on April the first, two thousand twenty-one. ลูกแมวทั้งสามตัวลืมตาดูโลกยังไม่ลืมตานะคะ เกิดมานะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมาก็เอาแต่นอน กินนมแม่ทองแท้ แล้วก็นอนนะคะ นี่ตอนนี้เขาเป็นสามพี่น้องนะคะ จะมีตัวนี่ตัวนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ตอนนั้นก็จะสีน้ำตาลอ่อนและสีขาวนะคะ ตัวแม่ทองแท้เป็นสายพันธุ์วิเชียรมาศนะคะ จะเป็นลายสีน้ำตาลสลับขาวลายด่างๆเนาะ ก็เป็นพันทางแล้วนะคะ ปลายปีที่แล้วนะคะ ฤดูหนาวเนี่ย เขาก็เจอผู้บ่าวนะคะ ก็ได้ตั้งท้องช่วงต้นเดือนมกราคมกุมภา แล้วก็เนื่องจากว่าทางบ้านเนี่ยได้ฉีดยาคุมกำเนิดให้เนาะ ก็เลยมีอาการอาจจะแบบว่าท้องแฟบท้องป่องไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็ลุ้นนะคะว่าเขาจะเป็นอะไรไหม เพราะว่าการฉีดยาคุมให้แมวเนี่ยมันจะมีผลให้มดลูกอักเสบนะคะ ก็เลยตอนหลังก็ มาสังเกตว่าช่วงมีนาเนี่ย แม่ทองแท้มีอาการเหมือนจะอ้วกนะคะ ก็คล้ายๆคนนะคะ แล้วเขาก็นอนเก่งมากค่ะ นอนทั้งวันทั้งคืนนะคะ คือนอนมากขึ้นนะคะ ปกติกลางคืนเขาก็จะออกไปเที่ยวเล่นนะคะ ไปหาผู้บ่าวเนาะ แต่ว่าช่วงมีนาเนี่ยรู้สึกว่าเอาแต่นอนนะคะ กินแล้วก็นอนแล้วท้องก็จะใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ มาดาม เอ่อ แม่ทองแท้เนี่ยเขาก็จะชอบให้นวดนะคะ นวดตัวนะคะ ก็พอนวดตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกสบายนะคะ เขาก็เลยเริ่มไว้ใจนะคะ ปกติเนี่ยนิสัยแมวเนี่ยเขาจะไม่ไว้ใจมนุษย์หรือใครเนาะ ก็ระแวดระวังนะคะ แต่ทีนี้พอเขามาอยู่เป็นสมาชิกในบ้านแล้วเราก็ให้อาหารเขาทุกวัน เขาก็เลยค่อยๆคลายความกังวลนะคะ ก็เลยปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เวลาเขาจะออกลูกเขาก็ร้องเรียกหาเรานะคะ แล้วก็จนกระทั่งเขาทยอยคลอดทีละตัวเนี่ย พอคลอดเสร็จเขาก็จะวิ่งนะคะ เรียกเรานะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็เลือดออกจากมดลูกเนาะ ก็เรียกให้เราไปเก็บรกของลูกแมวนะคะ จนครบสามตัวนี้นะคะ เราก็เลยถือว่าเป็นปีที่ดีมากนะคะ ที่แมวเขาไว้ใจแล้วก็ เอ่อยอมให้รกลูกของเขาเนาะ ทั้งสามตัวแก่มนุษย์อย่างเรานะคะ ก็ขอให้ปีนี้โชคดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะ ก็มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง MyCatTV แม่ทองแท้นะคะ ก็ร่วมส่งความคิดเห็นได้นะคะ อยากจะตั้งชื่อลูกแมวทั้งสามตัวว่าอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ทางครอบครัวนะคะ ก็จะพิจารณานะคะ แต่ถ้าไม่มีใครให้ เอ่อ ความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกในคลิปต่อๆไปเนาะว่าลูกแมวทั้งสามตัวนี้มีชื่ออะไรบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย see you again ค่ะ